แม่ขอให้กู้ซื้อบ้านให้แม่ในราคา2ล้าน แต่อยากกู้แค่1ล้านสามารถทำได้ไหมคะ หนูเคยกู้บ้านหลังแรกมาแล้วแต่จ่ายจบแล้วค่ะแม่บอกจะผ่อนเองกังวลมากเลยค่ะโค้ชกลัวภาระตกมาถึงหนูจังเลย นะครับ ก็อันดับแรกก่อนถ้าบ้านราคา2ล้านเราอยากจะขอกู้แค่ล้านเดียวแล้วจ่ายเงินสด1ล้านก็สามารถทำได้นะครับ1ล้านปัจจุบันน่าจะผ่อนประมาณสัก 6,000 บาทโดยประมาณนะครับคุณกวางเจ้าของคำถาม ทีนี้คุณแม่เขาบอกว่าจะผ่อนเองนะอ่ะก็คุยกันในครอบครัวตกลงให้เข้าใจกันให้ดีแล้วกันนะครับแต่ว่าชื่อเป็นชื่อของกวางนะ เมื่อเป็นชื่อของกวางพี่ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณแม่เกิดผ่อนไม่ไหวขึ้นมาวันใดเราจะจัดการทางใดได้บ้าง ถ้าคุณแม่ผ่อนไม่ไหวในวันใดขึ้นมาแล้วกวางมีรายได้พอที่จะผ่อนได้ยังไงบ้านหลังนี้เป็นชื่อกวางนะ เพราะฉะนั้นกวางก็อาจจะผ่อนต่อก็ได้นะครับมันก็เป็นของกวางอยู่ดีอ่ะใช่ไหมอันนี้คือทางที่1 2ถ้าวันหนึ่งคุณแม่เกิดผ่อนไม่ไหวแล้วกวางเองก็ผ่อนไม่ไหวด้วยอันนี้เป็น worst case กวางก็สามารถเลือกได้ว่า1ฮะอยากจะรักษาบ้านหลังนี้ไว้ไหมถ้าผ่อนไม่ไหวแต่อยากจะรักษาบ้านหลังนี้ไว้เราก็อาจจะเข้าไปคุยเจรจา refinance เพราะว่าคุณแม่ผ่อนไปสักระยะหนึ่งหนี้ก็น่าจะลดลงใช่ไหมเราก็ไปขอ refinance ขอลดดอกเบี้ยขอปรับเงื่อนไขการผ่อนถ้ายังอยากได้บ้านหลังนี้ในวันที่เราเริ่มผ่อนไม่ไหวเงินตึงๆแต่ถ้าเราบอกว่าเริ่มผ่อนไม่ไหวแล้วแล้วก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะได้บ้านหลังนี้ นะครับ แต่มาเริ่มตึงๆแล้วหรือเริ่มผิดนัดชำระบ้างน้อยเราก็สามารถประกาศขายบ้านหลังนี้ได้นะครับนะวันนี้ราคา2ล้านเรากู้มา ล้านเดียวถูกไหมใช้เงินสดไป1ล้านวันนั้นราคามันขึ้นจากนี้เราก็เอามาเคลียร์หนี้ที่คงเหลือนะครับแล้วก็ได้ส่วนต่างเก็บกลับไป ก็ทำได้ เพราะฉะนั้นคุยกันในบ้านก่อนละกันนะในเรื่องของ ให้เรากู้แทนแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงตกลงกันนะเพื่อความสบายใจของทั้งแม่และลูก นะครับแต่ผมได้ตอบแนวทางไว้แล้วว่า ถ้ามันเกิดโชคร้ายจริงๆนะครับก็มีเงื่อนไขเป็นแนวทางให้จัดการอย่างที่บอกไปนะครับ